วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเครงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ไม่ต้องสูบบุหรี่เยอะ
เฮ้ย เฮ้ย เย้ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวปู่จะไม่สบายคือบอกดิขอให้ปู่เลิกบุหรี่ตั้งแต่วันนี้เลย ได้ไหมครับ ถามปู่ดิ
เออ
เออปู่สนใจไม่งั้นก็ลดลง บอกปู่ดิคิว เออแข็งแรงอยู่กับลูกหลานนาน้ๆครับบอกดิ
โอ เซอร์ไพรส์มาก
ไม่มีใครสอนนะเนี่ยพูดเองเออ
เออ
เออ อืม
ขอบคุณลูก ขอบคุณครับ ดังๆลูก ซื้อบ้านใหม่ซื้อให้ใครลูก นี่ไม่พอเหรอ ใครอยากได้บ้านใหม่
ซื้อห้องใหม่
ซื้อใหม่เหรอ
โอ้
อืม
โอ้ย
ตอบเลยตอบปู่เลย ครับ หาเงินเยอะๆ หนูจะตั้งใจเรียน บอกที่ลูก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ